วิดีโอนี้พลังงานใดที่คุณควรระมัดระวังนะคะ พลังงานใดที่คุณควรระมัดระวัง พลังงานของความเงียบนะคะ ความเงียบการไม่สื่อสารพูดคุยให้เข้าใจนะคะ การเหมือนการวางมือกับบางอย่าง หรือว่าการหยุดนะคะ การหยุดทำพลังงานของความมีทิฐิ การบึ้งตึง โกรธเคืองนะคะ หรือว่าความเขาเรียกว่าความเย็นชานะคะ พลังงานของความเย็นชานะ ความบึ้งตึง ความนิ่งนะคะ พลังงานที่อาจจะมีพลังงานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักความรู้สึกได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่อาจจะมีสิ่งที่เข้ามาทำให้เกิดความลังเลใจนะคะ เกิดความลังเลใจทำให้รู้สึกอ่อนไหว ทำให้รู้สึกอ่อนไหว พลังงานที่อาจจะเข้ามาแล้วทำให้เกิดการผูกมัดนะ ผูกมัดผูกพันบางอย่างนะ ที่เราอาจจะต้องตรวจเช็คดูให้ดีนะคะ และด้วยความที่มีไพ่สองใบที่มีพลังงานที่ค่อนข้างจะสอดคล้องกันคือในเรื่องของความเงียบนะคะ น่าจะมีพลังงานของการที่ไม่อธิบายพูดคุยนะคะ อย่างที่บอกไป แล้วก็การตั้งแง่นะคะ มีกำแพง จนทำให้เกิดการเข้าถึงเข้าหาต่อกันยากอะไรแบบนี้ค่ะ มันมีความโกรธนะคะ ความโกรธ ความน้อยใจนะคะ พลังงานของความโกรธน้อยใจ เย็นชา ความอ้างว้างและโดดเดี่ยว แล้วก็พลังงานที่ด้วยความโดดเดี่ยวเนี่ยค่ะ บางทีก็อาจจะมีความโดดเดี่ยวนะ ที่ดูเด็ดขาด โดดเดี่ยวเด็ดขาดนะคะ เพราะนั้นคุณก็ลองปรับดูนะคะว่าในสถานการณ์ที่คุณเจอเนี่ย บางทีสิ่งเหล่านี้เนาะอาจจะไม่เป็นผลดีนักนะคะ อาจจะมีพลังงานของการ บางอย่างที่เข้ามาทำให้เกิดความอ่อนไหวมากๆนะคะ ก็จะต้องดูสถานการณ์ดีๆนะคะ อาจจะมีพลังงานในบางคนอาจจะได้พบเจอคนที่เข้ามาทำให้รู้สึกถึงความเป็นคู่ หลงใหลเป็นพิเศษ ได้ด้วยนะคะ เพราะนั้นต้องดูดีๆนะคะว่า ใช่หรือเปล่านะคะ บางทีบางอย่างเข้ามาเพื่อลวงตาเรานะหลอกตาทำให้เราลุ่มหลงได้ นะคะ เกิดความลังเลขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมคะ พลังงานของความลังเลนะ คุณอาจจะเจอหรือว่าได้เผชิญนะคะ กับสิ่งที่คุณจะต้องเลือก แล้วก็ เราไม่รู้เลยว่า ทางไหนใช่ไหมคะ ไปแล้วหลงหรือเปล่า หรือว่าจะเลือกผิดหรือเปล่า อันไหนคือใช่ที่สุด จะต้องมีสติให้มากที่สุดนะคะ หรือบางทีจำเป็นที่จะต้องเลือกหรือเปล่า ก็ต้องดูด้วยค่ะ เพราะบางครั้ง การที่ถ้าเกิดบางทีเรามีสิ่งที่ต้องเลือกอยู่ข้างหน้า แต่ จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องเลือกเลยก็ได้นะคะ การที่มีสิ่งให้เลือกบางทีเป็นเพียงแค่สิ่งที่เข้ามาลวงตามาหลอกเราทำให้เราไขว้เขวว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเลือกอะไรเลยสักอย่าง นะคะ เราอาจจะถอยกลับไปจุดเดิมก็ได้ไหม นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่า มันไปต่อไม่ได้ในบางครั้งการกลับไปจุดเดิมนะไปเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะนั้นคุณก็จะต้องดูสถานการณ์ของคุณนะคะว่า แบบไหนคือสิ่งที่เหมาะที่ควร คุณต้องดูว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของคุณคืออะไร คุณต้องการอะไรกันแน่ คิดอย่างรอบคอบแล้วค่อยเลือกค่ะว่าทางไหนถึงจะเหมาะและตรงกับเป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะ มีพลังงานของการจับจ้อง มีคนที่จับจ้องนะคะ อาจจะเกิดความไม่พึงพอใจคุณได้ นะ ทีนี้พลังงานนี้น่าจะเป็นพลังงานของ น่าจะมีพลังงานของคนที่อาจจะเข้ามาปลื้มนะคะ ชื่นชอบในตัวคุณ แต่คนคนนี้ น่าจะเป็นคนที่ ยากนะ ยากหรือ จะทำให้เกิดอุปสรรคนะคะ ถ้าเกิดคุณไปเล่นด้วย ไป ชอบพอกับเขา อะไรแบบนี้หรือเข้าไปยุ่งเกี่ยว เพราะว่าคนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่ไม่โสดก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง นะคะ หรือตัวคุณเองนั่นแหละ เพราะมันมีลักษณะของการจับจ้องอะค่ะ การอยู่ในสายตา ความไม่ปลอดภัยในลักษณะมันเป็นสายตาที่อาจจะจ้องจับผิดอะค่ะ เป็นสายตาที่ดูไม่เป็นมิตรเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีการจับผิดหรือว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะทำ แน่นอนมันก็จะ เป็นไปในทิศทางที่ไม่ดีใช่ไหมคะ เนาะ อาจจะมีอุปสรรคนะ แล้วก็มันมีลักษณะของอุปสรรคปัญหาของการที่ บางอย่างนะคะที่คุณทำสถานการณ์ความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามอ่ะ มันจะมีคนที่เข้ามาขวางนะคะเข้ามาเป็นอุปสรรคได้นะคะ ก็จะเป็นสายตาที่ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่หรือเป็นบรรยากาศที่คุณอาจจะต้อง ทำงานหนักนิดนึงอะค่ะในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคอันนี้ไปให้ได้เนาะไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลสถานการณ์หรือใดๆก็ตามแต่มองเห็นถึงอุปสรรคแหละ นะคะ อุปสรรคในการที่แบกรับเนาะบางอย่างดูเหมือนว่าคุณน่าจะเป็นคนที่รักครอบครัวรักเพื่อนพ้องรักคนที่โอเคแหละ คนใกล้ตัวเนาะเวลาคุณรักใครนะ คุณดูเป็นคนที่น่าจะแบกรับเป็นห่วงเป็นใยนะคะเป็นคนที่อ่อนโยนทนุถนอมเป็นคนที่น่าจะ คุณใส่ใจค่ะ ใส่ใจแล้วก็เป็นห่วงอะ เป็นห่วงคอยอุ้มชูทุกคนนะคะอาจจะเป็นคนที่มีความละเอียดเนาะละเอียดใส่ใจมากๆนะคะเพราะนั้นบางทีสิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็ อาจจะทำให้คุณน่ะ เครียดเกินไปได้เนาะหรือบางครั้งเราต้องดูกำลังตัวเองด้วยนะคะดูกำลังตัวเอง ดูความสามารถของเรานะคะหรือว่าทำในสิ่งที่เราไหวนะหรือว่า ให้มันพอประมาณนั่นเองค่ะ เราต้องพยายามที่จะ เหมือน การที่จะดูแลใครนะเป็นที่พึ่งอะไรให้ใครเนี่ยบางที เราอาจจะต้อง สอนหรือแนะนำให้บุคคลเหล่านั้นน่ะพึ่งพาตัวเองให้ได้ด้วย นะคะทำให้พวกเขาเข้มแข็งได้ด้วยเนาะเพราะมันมีพลังงานที่เหมือนแบกรับนะคะแบกรับและเป็นพลังงานของคนที่ดูใจดี ดูมีจิตใจที่อบอ้อมอารีเพราะฉะนั้นการแบกรับ บางทีเนาะคะ มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ไม่ไหวเหมือนกันนะได้ด้วยนะคะ ก็ทีนี้เดี๋ยวอีกสัก2ใบแล้วกันนะ มันอาจจะมีพลังงานเนี่ยเห็นไหมคะ พลังงานบางอย่างที่อาจจะเข้ามาสกัดคุณได้นะคะ แล้วก็น่าจะเกี่ยวข้องกับครอบครัวเนาะ อย่างบางทีเราพูดถึงพลังงานที่อาจจะทำให้ ในเชิงลบใช่ไหมคะ บางทีมันมีความเป็นห่วงเป็นใยเนาะ ความคิดมากวิตกกังวล ที่เกี่ยวกับครอบครัวด้วยนะคะ บางทีคุณอาจจะมี เกิดความวิตกจริตนะคะ เป็นห่วงนะคะ ห่วงมากจนเกินไปเนาะ แล้วก็มองว่าในบางคนนะคะ คุณอาจจะกำลังเจออุปสรรคที่เกิดจากคำว่าครอบครัวนะ ไม่ว่าจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละ แต่มันเกิดจากคำว่าครอบครัวที่อาจจะเข้ามาทำให้เราต้องทำงานหนักกับบางอย่างนะคะ อาจจะมีอุปสรรคบางอย่างเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้แย่เสมอไปนะ